ค่ะวันนี้นะคะนิดก็มาเที่ยวบ้านพี่ยูโรนะคะ เพราะว่าพี่ยูโรจะกลับแล้วนะคะ พี่ยูโรมาหลายวันแล้วแต่ว่านิด ไม่ว่างนะคะ เลยไม่มาวันนี้ก็สละมาเลยนะคะ เพราะว่าพี่ยูโรจะกลับแล้วนะคะ โอ้เสียงดังมากเลยค่ะ นี่ก็ถือโอกาสพาชมเลยนะคะ บ้านพี่ยูโรนะคะ กว้างมากเลยนะคะ ต่อเติมอาคารนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโรงรถที่คุณลุงมาทำให้ค่ะ กับบ่าวมืดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ถือโอกาสพาชมเลยนะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสวนพี่ยูโรนะคะ ค่ะ บ้านพี่ยูโรนะคะ หลังเล็กๆ แต่ว่านี่ไปสำรวจแล้วกว้างมากเลยนะคะ2ห้องนอนนะคะ มีห้องน้ำห้องครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ สุดยอดจริงๆเลย ดูบ้านเล็กๆนะคะ แต่ว่าน่าอยู่มากเลยนะคะ จะพาไปสำรวจนะคะ บ้านพี่ยูโรนะคะ นิดมองหลังเล็กๆนะคะ แต่ว่า พอมาดูแล้วใหญ่มากเลย
ถ่ายถูกผู้ชายนะ ซ่อนผู้ชายไว้ในนั้น
<laughs> จะถ่ายถูกผู้ชายนะ ซ่อนผู้ชายไว้พี่ยูโรแซวนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ห้องน้ำนะคะ 2ห้องนะคะ มีห้องอาบกับห้องส้วมนะคะ แล้วก็ห้องนอน2ห้องนะคะ ใหญ่มากเลยนะคะ ค่ะ โต๊ะกินข้าว นิดมองหลังเล็กๆนะคะ พอเข้ามาแล้วกว้างมากเลยนะคะ บ้านพี่ยูโรนะคะ ประมาณนี้ ค่ะ ค่ะ ฝั่งนี้ก็พี่โรกำลังจ้างช่างทำกำแพงนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ วันนี้มาเยี่ยมชมบ้านพี่สาวนะคะ พี่สาวก็จะกลับแล้วนะคะ นี่เพิ่งได้มานะคะ ค่ะ กว้างมากเลยบ้านพี่ยูโรไปสำรวจมาแล้ว
กินน้ำสิ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ยูโรพาไปชมสวนนะคะ
นี่ ต้องปลูกวันนี้
ต้นอะไรพี่ยูโร
ต้นสีตัง
สีตัง
ดอกมันเป็นเหมือนนกยูงอะแต่ว่ามันสีม่วงงามมาก ต้นสีตังเป็น เหมือนต้นหางนกยูงอะ
เหรอคะ
เนี่ย ตรงนี้พี่จะคิดว่าจะถมอีกนี่เข้าใจปะ แต่มันลดเข้าไม่ได้
มันรถนะมันเข้าไม่ได้หรอก นอกจากพี่ยูโรจะเอาไปใส่แบบนี้แล้วก็โกยเข้าไป
ใช่ ใช่นั่นแหละ
แล้วก็
เนี่ย เอาเข้าหมดเลยโกยเข้าไป
อ๋อ เอาดินดำๆนั่นไหม
ใช่ก็จะให้เนี่ยต้นไม้จะได้งามมันแข็งไงดินเนี่ย
อ๋อ
เนี่ยดินตรงนี้มันแข็ง
ค่ะ
เรื่องของเรื่องดูต้นมะม่วงพี่สิ
โอ้สุดยอด
เนี่ย เห็นไหมน่ะ เนี่ย
อืม ค่ะ พาชมสวนพี่ยูโรนะคะ โอ้
แต่ถ้ายอมสละต้นไม้สักหน่อยมันก็เข้าไปได้นี่ ต้นกล้วยนี่ผ่าเข้าไปเลยเนาะ
อืม โอ้
ดูต้นม่วงแต่ละต้นสีของพี่
อืม
ดกใช่ นี่พี่ก็มาปลูกเองเห็นไหมเนี่ย
อืม
น้ำจะได้ไม่ท่วมเราสูงขึ้น
ค่ะ
ทุเรียนกะโหลกอะไรเนี่ย
<chuckles>
เนี่ยตรงนี้เข้าไปได้เนี่ย
ได้
ดูมะม่วงนี่เขียวเขียวของพี่ใช่เขียวไหม
เขียวเสวยไหมพี่
แม่นมั้ย
ใช่ ใช่พี่ยูโร อืม โอ้ ชมสวนนะ พี่ยูโรพาชมสวนนะคะ กลางวัน
อุ้ยเป็นหมากแล้ว
แดดแดด
เป็นหมากอีกแล้วเธอ ดูดิ
อืม
น่ารักเลยตุมุติมิเลย
<laughs>
นี่เนี่ย
อืม
ดูต้นนี้สิหนู
อืม
ดกมากไปดูสิข้างในเชิญข้างในค่ะ
อืม เออลูกของพี่ยูโรใหญ่มากเลยคนนี้ก็มีพันธุ์นี้แต่ว่าลูกเล็กที่เอาไปฝากลุงอ่ะ
เนาะ พันอะไรล่ะ พันอะไรเนี่ย
เขาบอกว่า3ฤดูก็ซื้อมารวมกันเลยไม่รู้ว่าชื่ออะไร
เหรอ
แต่ว่าเนื้อมันแน่นสุกแล้วก็หอมมาก อืม
มันดกอ่ะเข้าใจปะ
ไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะ
เหรอ
มี อือหือโอ้
โคตรดกเลย เนี่ย พี่อยากให้มันเท่ากับตรงนี้ไงเข้าใจปะ
โห
ดิน
เหรอ
อยากให้มันเสมอกัน จริงๆแล้วอ่ะค่อยๆทำไปละว่าแต่ว่า
อืม
ไม่ใช่ทีเดียว แต่ละปีแต่ละปีให้มันมา ถูกไหม
เอาไมคโครเล็กมาทำไม่ได้มันมีระบบน้ำนะ
อุ้ยเดี๋ยวก็ทำใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเกิดวางระบบน้ำใหม่
เหรอ
ดูต้นนู้นสิไปดูให้ที่พันธุ์อะไรอ่ะเธอรู้อ่ะ
น้ำดอกไม้มั้งนี่ว่า
เหรอ
เหมือนกันเลย ของนี่ อืม น้ำดอกไม้พี่ยูโร
ใช่ไหม
ดกมากเลย
สุดยอดเลยเนาะ
สุกก็หอมแต่ว่าเราต้องห่อแต่ว่านี่ก็ไม่ได้ห่ออยู่ที่บ้านอ่ะ
ใช่ไหม
<chuckles>
นี่ไงพี่เอาเห็ดเผาะมาวางไว้ตรงนี้เมื่อวานนี้
เหรอ แถวนี้เหรอ
เอานาลุงมาเห็ดเผาะ สีขาวนะ
อืม อู้เดี๋ยวก็จะมาเก็บ
ถ้าเห็นแล้วโงกเห็ดเผาะเนี่ยเต็มหมู่เลยยางนาทั้งนั้นเลยเนี่ย
อือหือสุดยอด
อุ้ยต้นสักเต็มเลยเนี่ยยาวไปเชีย
ต้นสักแล้วทำไมต้องปลูกต้นสักล่ะชอบหรือยังไงเหตุผลอะ
ไม่ก็อยากให้มันมี
อืม
ไม้ แผ่นดินให้มันสีเขียวไง เข้าใจปะเรื่องของเรื่องไม่ได้นั่นหรอก
อืม อืม
คืออยากให้มันมี มันร่มเงาไงมัน
อ๋อ
อยากให้พื้นดินมันชุ่มเข้าใจปะ ทำไมมันเป็นอะไรเหรอ มันเป็นอะไร
ไม่ เอาไม้แพงนะไม้เนี่ย
เอา
ไม้พืชเศรษฐกิจ
ใช่ไหม
อยู่บ้านนี่ก็ปลูกเยอะต้นสักทองเนี่ย อ๋อยางนาพี่ยูโรปลูกเป็นแถวตรงเนี้ย
เยอะปุ่นลงนู่น
อ๋อเยอะอยู่
รีโมท
อืมสวนพี่ยูโร
นี่เอาเห็ดมาใส่เมื่อวาน
โอ้โหถ้ามันโตนี่พี่ยูโรสุดยอดจริงๆอืม
2 ปีก็ได้กินแล้วมั้ง ต้นจำปีจำปาไม่โตเลยถนนตรงนี้
อืม อืม
ดินไม่ดี ดินมันแน่น น้ำเริ่มขึ้นแล้วเห็นไหม้
โอ อืม
เนี่ยยางนามันก็ไม่ขึ้นเห็นไหมดินตรงนี้มันแน่น
อืม
ที่เธอมาถมมันเธอว่าต้นอะไรอะเนี่ย ตอบพี่สิ
ต้น ไม่รู้
อะโวคาโดเปล่า เดาเอา
อะโวคาโดเหรอ
กระท้อนมี3ต้น กระท้อนห่อ ที่ยางนาก็ไม่โตสักทีนะ อันนี้อ่ะต้นอะไร ผัก
ต้นอะไร
เปรี้ยวเปล่า มันฝาด
ต้นอะไรเนี่ย
ไม่เปรี้ยวนะฝาด
โอ้บ้านพี่ยูโรมีทุกอย่างเลยเนาะ
ดูดิล้อม
ข่าตะไคร้
กำแพงเมืองจีนเห็นไหมนะเลิศไหม
รดตามระดับใช่ไหม
ใช่ ไม่มันเสาเก่ามันเป็นอย่างนี้แล้ว
อืม
มันคดๆงอๆเหมือนใจคนเนี่ย
ค่ะ มีสะเดาด้วย
ใจคนคด
อืมเหมือนใจคน เข้าใจเปรียบเทียบ
คดงองอเหมือนใจคนใช่ไหมน้องน้องอะไรนะ
<chuckles> เข้าใจ
เจ้าชื่อยังกะล่ะ
เข้าใจเปรียบเทียบ <chuckles>
ชื่ออะไรนะ ฮะ อ๋อ
ชื่อคิง
ใช่ไหมน้องคิง <laughs> กำแพงมันก็คดคดงองอเหมือนใจคนอ่ะเนาะน้องคิงว่าไหม
<chuckles>
แม่นบ่ แม่นครับ
<laughs>
น้องคิงไม่รู้จักนี่ดอกกระเจียวก็มีนะเธอ
พี่ยูโรไม่ธรรมดานะเนี่ยสวย
สวยเนาะ
ชมบ้านสวนพี่ยูโรนะคะวันนี้
นี่ต้นอ้อยดำนะจ๊ะมาจากลุงพล
<chuckles> จากลุงพล
เนี่ย ป้าแตนมาเก็บผักติ้วไปแกงเห็ดเอาขึ้นอีกแล้วเด้อ
โอ้เหรอ
มาเก็บอีกแล้วเด้อมาเก็บอีกแล้วพี่แตนเด้อ
อ๋อเอาไม้นี้จะเก็บไปฝากเนี่ย <chuckles>
มันไม่ได้แกงเห็ดใช่ไหม
ตุมฝรั่งเขาเรียกอะไรไม่รู้
ดูสิ นี่ มันยังไม่ขึ้นเลย
อืมดินมันแน่นพี่ยูโร ดินคันคูมันเป็นดินเหนียว
ดูสิเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
นานเหลือเกิน
แต่จะ แต่ว่าจะขึ้นยากเนาะ
มันเหนียว
อืม
อ้าวมาดูฉันปลูกขาเป็นมาควัด
<laughs>
เจ้าก็เบิ้งให้นะสงกาเอ้ยนี่
อืม
รดน้ำยังไงไม่มาดูไม่เห็นเหรอ
อืม
มาดูให้หน่อยเซ
ค่ะ
ค่าเปิด
โอ้ย
เอา มาตอนไหนวะ เนี่ยมะขามเทศยังไม่ปลูกนี่ต้นกระ
เอา
ต้นอะไรวะ
โอ้
ต้นลองกอง
ลองกองเหรอ
นี่ ปลูกตรงนี้ดีไหม ให้มันคู่กับไอ้นี่ไปเลย แต่ดินมันแข็งนะ
ต้นอะไรเนี่ย
ต้นผักกุมผักการเขาว่าแมนบอก พี่ว่าไม่ใช่นะ
ตอนแรกนึกว่าต้นจานไม่ใช่ บ้านพี่ยูโรนี่สุดยอดมันมีของกินเยอะแยะเลย ปลูกผักทำรั้วด้วยกินได้โอ้โห
จะได้ปลูกนี่
มีพืชหลายชนิดมาก
มะขามเทศก็พันธุ์ดี
ข่า ตะไคร้
มะขามเทศพันธุ์ดีจะปลูกเลย
กล้วย เหรอ
ปลูกตรงนี้เลย
เอาต้นอะไรเนี่ยต้นอะไร
ต้นไทรงาม
ต้นไทรงาม ค่ะ
ไปขุดข้างให้แน่ตรงกลางเอ้ย
อุ้ย สุดยอดเลยนะคะวันนี้พี่ยูโรพาชมนะคะสวนนะคะ
ไม้ไปฟัน ฝังลงให้หน่อย
ค่ะมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะบ้านพี่ยูโรนะคะอีกสักหน่อยนี้ก็จะร่มเงากว่านี้นะคะเพราะว่าต้นไม้กำลังโตนะคะ
ไม่ดูเหรอหนู เดี๋ยวรดน้ำให้หน่อย
แดดเปรี้ยงๆเลยนะคะ ค่ะ วันนี้มาเที่ยวบ้านสวนพี่ยูโรธิดาเศรษฐีเรานะคะ ไม่มาแล้วพี่ยูโรจะกลับก่อนแล้วนะคะนี่ก็เลยมานะคะ
ยาตีนไก่
ค่ะ ชาชมสวนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
ต้นขาตรงนู้นน่ะ
สวัสดีค่ะ